ครับสวัสดีครับวันนี้แอดต้อมพาเข้าครัวอีกแล้วนะครับเป็นเมนูเด็ดนะครับที่ใครๆก็ชอบทานนะครับตั้งแต่เด็กยันโตเลยนะครับผมก็คือไข่เป็ดพะโล้ใส่หมูสามชั้นนี่เองนะครับผมผมจะใช้เต้าหู้นะครับเต้าหู้แผ่นนะครับผมมาทำนะครับไม่ใช้เต้าหู้พวงนะครับอ่าแล้วก็ใช้ไข่เป็ดด้วยนะครับเพราะว่ามีความมันและอร่อยนะครับผมแจกสูตรอร่อยเด็ดอร่อยล้ำนะครับสูตรโบราณนะครับผมหมูนุ่มไข่เด้งอร่อยมากๆนะครับผมวัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับก็จะมีหมูสามชั้นนะครับเลือกสวยๆนะครับสักชิ้นสองชิ้น ตามชอบนะครับแล้วก็เต้าหู้ขาวแผ่นนะครับผมผมใช้เต้าหู้ขาวนะครับเพื่อนๆจะใช้เต้าหู้เหลืองก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับอ่าก็จะมีไข่เป็ดนะครับผมสักสิบฟองนะครับอ่าแล้วก็มีผักชีนะครับผักชีรากผักชีกระเทียมพริกไทยขาวพริกไทยดำน้ำตาลปี๊บนะครับผมอ่านี่ครับ อ่าแล้วก็มีเครื่องพะโล้นะครับผมแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ อ่านะครับแล้วก็มีเครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วดำหวานซีอิ๊วดำนะครับอ่านะครับแล้วก็ ซอสหอยนางรมซอสปรุงรสอ่านะครับ อ่ามีแค่นี้นะครับ อ่าแล้วก็มีเกลือนะครับเกลือสักหน่อยนะครับผม อ่าดูไปเรื่อยๆครับทุกอย่างล้างให้สะอาดนะครับเพื่อนๆครับอ่านะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่เราจะทำการ หั่นหมูสามชั้นนะครับหั่นชิ้นใหญ่พอควรนะครับอ่าเพราะว่าเราจะเอาไปตุ๋นนะครับตุ๋นในหม้อแล้วมันจะหดตัวลงหน่อยนะครับถ้าทำขายก็เป็นชิ้นเล็กกว่านี้นะครับส่วนเต้าหู้นะครับก็หั่นประมาณนี้เลยนะครับอ่า ล้างให้สะอาดก่อนนะครับหั่นแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำให้เขาแห้งนะครับผมอ่าแล้วก็มีส่วนของเครื่องพะโล้นะครับไม่ว่าจะเป็นอบเชยเม็ดผักชีโป๊ยกั๊กลูกกระวานนะครับผมอ่านะครับก่อนอื่นเราก็ทำการต้มไข่ก่อนนะครับ ต้มไข่ใส่เกลือลงไปนะครับใส่น้ำลงไปนะครับใช้ไฟปานกลางนะครับต้มไปเรื่อยๆสัก สิบนาทีขึ้นไปถึงสิบห้านาทีให้ไข่เขาสุกนะครับช่วงที่ไข่เริ่มร้อนนะครับ หรือว่าน้ำเริ่มเดือดนะครับเราก็เอาทัพพีนะครับค่อยๆคนไข่นะครับผมอ่าไข่แดงเขาจะได้อยู่ตรงกลางนะครับผม อ่านะครับพอไข่สุกแล้วเราก็ตักมาแช่ในน้ำเย็นนะครับอ่าน้ำเย็นที่มีน้ำแข็งนะครับจะได้ปอกเปลือกได้ง่ายนะครับเพื่อนๆครับ อ่านะครับผม อ่าขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการ ปั่นรากผักชีนะครับปั่นหรือโขลกก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระเทียมพริกไทยใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับผมอ่าแล้วก็มีอบเชยเม็ดผักชีโป๊ยกั๊กแล้วก็ลูกกระวานนะครับอ่านะครับใส่ใส่ปั่นลงไปเลยนะครับให้ละเอียดนะครับผม อ่านี่ครับในถ้วยเล็กๆครับผงกระวานนะครับผงเครื่องพะโล้นะครับผม อ่าแล้วก็สามเกลอเราก็ปั่นไว้ต่างหากนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ อ่าจากนั้นทำการทอดเต้าหู้เลยนะครับ อ่าเราจะนำเต้าหู้ลงมาทอดนะครับเมื่อเต้าหู้เขาแห้งแล้วนะครับเอาลงมาทอดในน้ำมันนะครับผมให้กรอบนอกนุ่มในนะครับผมเรียกว่าให้เหลืองๆนะครับผมเพื่อที่จะได้ดับกลิ่นของเต้าหู้นะครับหรือเพื่อนๆจะใส่เต้าหู้สดๆไปเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ อ่าอันนี้เป็นสูตรผมนะครับผมไม่ชอบเต้าหู้พวงนะครับส่วนมากผมทำพะโล้ก็จะใช้เต้าหู้แผ่นแบบนี้นะครับอ่าตักขึ้นนะครับให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ อ่าใส่ตะแกรงไว้นะครับแล้วก็ไปรองด้วยกระดาษทิชชู่อเนกอเนกประสงค์นะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปก็ตั้งกระทะนะครับผมอ่าเอาสามเกลอลงไปผัดนะครับ อ่าหอมหอมหอมนะครับสามเกลอก็คือรากผักชีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับอ่านะครับอ่าจากนั้นก็ใส่เครื่องพะโล้ที่เราปั่นไว้นะครับ เมื่อสักครู่นะครับใส่ลงไปผัดเลยนะครับ อ่านี่ก็เป็นสูตร โบราณแบบละเอียดเลยนะครับ บางท่านอาจจะไม่เอาไปปั่นก็ได้นะครับผมแต่ผมจะปั่นเลยนะครับสำหรับ เครื่องพะโล้นะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดผักชีโป๊ยกั๊กลูกกระวานนะครับผมอ่าจากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดนะครับ อ่านะครับสามชั้นสวยครับเป็น ระดับชั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น หนัง อ่าเป็น มันเป็นหมูเนื้อแดงนะครับสวยนะครับผม อ่าจากนี้ก็เติมเครื่องปรุงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสซอสหอยนางรมนะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานซีอิ๊วดำนะครับอ่าครับใส่ลงไปผัดเลยนะครับ อ่านะครับกะปริมาณนะด้วยนะครับผม อ่าหอมจริงๆเลยนะครับผมหอมมากๆเลยครับอ่าถ้าแห้งไปก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงครับผมแล้วก็ผัดลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับผม ทำพะโล้ใช้น้ำตาลปี๊บจะอร่อยนะครับเพื่อนๆครับ อ่าผัดให้น้ำตาลละลายนะครับ หอมจริงๆเลยนะครับผม อ่าเป็นเมนูที่ใครๆก็ชื่นชอบเนาะเวลาบางทีทาน กับข้าวหรือว่าแกงเผ็ดๆก็จะเคียงข้างด้วยพะโล้นะครับออกหวานหน่อยนะครับอ่าจากนี้ก็เติมผงพะโล้ลงไปเลยนะครับผมจะไม่ใส่ผงพะโล้ตอนที่ผัดแรกๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ไหม้นะครับผม อ่าใส่ตอนนี้ก็ได้นะครับ อ่าจากนั้นก็อีก อีกหม้อหนึ่งเราก็ตั้งน้ำไว้นะครับถ้ามีใบเตยก็ใส่ใบเตยไปได้นะครับจะได้หอมนะครับผมอ่าแล้วก็พอผัดในกระทะเสร็จก็ตักมาใส่ในหม้อนะครับผมอ่าแล้วก็ตามด้วยไข่ที่ต้มแล้วนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ อ่าเปิดไฟแรงไว้นะครับช่วงนี้นะครับผม อ่าพอน้ำเดือดแล้วนะครับสักพักหนึ่งเราก็เอาใบเตยขึ้นมาเลยนะครับเอาใบเตยทิ้งไปเลยนะครับ อ่านี่เราเปิดไฟแรงอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ใส่เต้าหู้ทอดลงไปเลยนะครับอ่านะครับ เปิดไฟแรงสักสิบนาทีนะครับเดี๋ยวสักพักแล้วค่อยหรี่ไฟอ่อนเป็นการตุ๋นไปสักหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆครับ ครับช่วงที่ตุ๋นนี้นะครับพอน้ำงวด เริ่มงวดหน่อยนะครับเราก็ชิมรสชาติของน้ำพะโล้นะครับ อ่าให้น้ำเขางวดหน่อยนะครับจะได้ชิมได้รู้เรื่องนะครับผม ขาดเหลืออะไรก็เติมลงไปได้นะครับเป็นการตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับด้วยไฟอ่อนๆนะครับผม ยิ่งตุ๋นนานยิ่งอร่อยนะครับถ้า ไข่เขาเอ่อมีความดำนะครับจะเรียกว่าจะจะเด้งนะครับมีความเด้งครับผมอ่าแล้วก็ไข่แดงเขาจะอร่อยมากครับสำหรับไข่เป็ดนะครับ อ่านะครับน่าทานจริงๆเลยนะครับนี่ก็คนให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ อ่าได้แล้วครับได้ที่แล้วนะครับผมก็ตักใส่ชามครับไข่ยังไม่ยังไม่ดำมากนะครับผมว่าว่าต้องค้างคืนนะครับผม <laughs> ต้องตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับให้ไข่ดำกว่านี้นะครับจะเด้งแล้วก็อร่อยนะครับผม อ่านะครับ ไข่แดงเขาจะมันมากครับสำหรับไข่เป็ดนะครับผมก่อนจะใส่ชามก็ลองด้วยผักชีลงไปหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็ตักพะโล้ใส่เลยนะครับ อ่าหมูเขาจะนุ่มนะครับนุ่มแล้วก็ไม่เละเกินไปนะครับผมเรียกว่าทานได้ทั้งหนังหมูนะครับแล้วก็ มันหมูแล้วก็หมูเนื้อแดงนะครับอ่าแล้วก็เคียงข้างด้วย เอ่อก็เรียกว่าพริกป่นนะครับใส่กับซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็โรยด้วยผักชีนะครับอร่อยเด็ดเลยนะครับแล้วก็บีบมะนาวไปหน่อยนะครับผมในถ้วยน้ำจิ้มเมื่อสักครู่นะครับอ่านี่ครับน่าทานนะครับโรยผักชีหน่อยนะครับด้านบนนะครับสีสันสวยงามนะครับรับรองอร่อยเด็ดนะครับเป็นสูตร ไข่เป็ดพะโล้โบราณนะครับที่ต้อมแนะนำวันนี้นะครับต้อมก็ทำบ่อยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจแอดต้อม Channel ด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันมาทานด้วยกันนะครับสวัสดีครับ